love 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 Merry Christmas นี่เพิ่นเป็นนั่นเนาะ <coughs> ผู้หนึ่งเพิ่นเข้ามาเพิ่นนั่น <coughs> บ่ผ่านจักเที่ยพี่น้อง โดน เดือนมกราครบปีพอดี เขาเจ้าเฮ็ดทีหลังเขาเจ้าก็ผ่านแล้วเจ้าของบ่ทันผ่านนะ ย้อนนั่น บ่หยังดอกย้อนนั่นบ่มีเงินเติมเน็ตว่าสิใกล้แล้วก็สิ บ่ได้ คันเราบ่ได้ขึ้นไปเรื่อยๆมันก็ลดลงจั่งซี้ล่ะชั่วโมง เราบ่ได้ขึ้นต่อเนื่องมันก็ลดลงลดลงชั่วโมงก็ได้ พอกำลังสิได้ดีดีไปจุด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 ไปลงซ้ำ ลงญ้อนบ่มีเงินเติมเน็ตบ่ได้ไปหาพี่หาน้องขอโทษขออภัยเด้อบางทีเซาซื่อซื่อก็มี เซาหลายมื้อสามมื้อสี่มื้อซั่วสิไปหาเงินมาเติมเน็ตได้ คันบ่เห็นไฟขึ้นแมบแมบแล้วแม่นละ เพราะว่ามันมีสามเคียงเนาะเห็นไฟเคียงหนึ่งเคียงหนึ่งบ่เห็นก็บ่ได้เล่นละห่าลางเคียงบ่ได้เล่นเลย มีอยู่อันเดียวเท่านั้นไปเติมอันหนึ่งมาก็ยังอันหนึ่งไป ไปเติมเคียงนี้มาเคียงอื่นก็ดับไปอีกไปเติมเคียงนั้นมาเคียงนี้ก็ดับไปอีกอยู่พอปานนี้นะ เติมเน็ตมา ใกล้ ใกล้สิ้นเดือนแล้วเน็ตก็สิเบิดหมุนติ้วติ้วอยู่อันนี้เขาก็เตือนมาให้ไปเติมเน็ตแล้วล่ะแต่ว่าทันได้เติม ทันไปเติมเน็ต เขาเตือนมาแล้วว่าเติมเน็ตเดือนเท่านั้นเดือนเท่านี้ บ่มีค่าเติมเน็ตเลย ส่งเงินไปแต่ทางบ้านได้จนบ่มีเงินเติมเน็ต ส่งเงินแต่ทางบ้านบ่มีค่าฮอดเติมเน็ต โหลดช้าให้ ปิดคลิปโหลดช้าให้ หมุนมาทางพี้กันพี่น้อง หมุนพี่น้องมาเบิ่งทางพี้